เจอเขาแล้วตัวเองชอบเขาเลยไหม
อืม ชอบเลย
ฮะ
ชอบเลย
เหรอ <laughs> แล้วตัวเองเขินเขาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยเห็นดาราต่อหน้า
ฮะ
เขาบ่เคยแบบมาเห็นแบบคนไทยดาราคนไทยที่มาเจอกันต่อหน้าจังซี่
บอก
แบบว่านักร้องอย่างนั้นเนาะเขาก็บ่ฮู้ดอก
อืม
บ่ก็บ่ฮู้นักร้องดอกนักร้องมาแต่ไส
อืม
ไม่รู้ เพิ่งมารู้ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยแหละเอ้า งงว่ะนี่ เห็นข่าวปุ๊บงงปั๊บเลย
ไม่คิดว่าดังขนาดนี้ใช่ไหม
อืม
คือไม่ไม่คิดว่าจะต้อง
ตื่นขึ้นมา อ้าว เป็นหยังวะ แล้วรูปเฮานี่มันคือไปอยู่หลายมุมแห่งโลก
<laughs>
ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนบ่บ่ค่อยลงรูป
เออ
บ่ลงรูปเลย สามเดือนลงรูปเทื่อหนึ่ง บางที่อาจจะบ่แม่นสามเดือนบางเทื่อก็สี่ห้าเดือนส่วนหลายก็ลงก็ลงจะเป็น private
อ่า
ไว้ส่วนตัวเป็นหมู่เพื่อนสี่ห้าคนหกสิบคนน่ะรู้เท่านี้พอ
เออ เออ
เอามาแต่ไสรูปบ่รู้เลยไปเอามาได้จั่งใด น่าจะ แต่ไอ้กี้อันเป็นลงอยู่แต่ก็เป็นลงลงคือกันในเฟซนั่นแหละแต่ก็โดน อืมทุกว่าสิลงเทื่อหนึ่ง
อืม
อาจจะเป็นรูปเก่าของ
ความสามารถของนักข่าวและชาวเน็ต
อาจจะลงแบบว่ารูปนี้แม่นอยู่รูปนี้แต่ว่ามันมันบ่แม่นรูปปัจจุบันมันเป็นรูปของสองปีที่แล้วที่กลับเอามาลงคืนใหม่ซื่อๆเพราะว่ามักเป็นคนลงจั่งซี้
อืม เออ
อาจจะเป็นรูปเก่า ส่วนหลายที่เห็นขึ้นฟีด
คือแบบ เกือบสองหมื่นอะวันนั้นอะมีพี่ๆไปรับด้วยใช่ค่ะมีพี่ๆ เอฟ ซี ไปรับด้วยมันสิบกว่าคน
อืม
อืม
จำได้อยู่นะ
พี่มาจากสนามบินเลยพี่คือหนึ่งในสองหมื่นในวันไลฟ์วันนั้นขอบคุณมากนะคะไหนมีใครเป็นหนึ่งในสองหมื่นนั้นไหมที่แบบที่อยู่ในวันไลฟ์ ที่อยู่สนามบินแล้วรอรับอาโล่แล้วแบบจนอาโล่ลงเครื่องแล้วหนูก็อยู่สนามบินแล้วทุกคนก็แบบดูแล้วไม่ยอมออกจากไลฟ์เลยจนกว่าอาโล่จะออกจากสนามบินมา อุ้ยมีมีอยู่กันเต็มเลย
แล้วมีใครที่ไปบ้าง ไปในนั้นนะ
มี เอฟ ซี จากนครสวรรค์ก็มาในวันนั้นอยู่จ้าแม่ด้วยพี่ด้วยเออคนอยู่เยอะมากนี่ไงมีรอรับเหมือนกันพี่ด้วยมีค่ะอุ้ยเยอะมาก แม่นีด้วยค่ะดูไลฟ์ โอ้โหคนคนคนดูเยอะนะวันนั้นอะหาทางกลับไม่ถูกเลย มี เห็นไหมมีแต่คนมีหนึ่งในนั้นแม่แม่คนหนึ่งที่ติดตามวันนั้นวันแรกขอบคุณค่ะแม่เล็กพี่อยู่ในนั้น จริงพี่อยู่จ้าพี่ดาดูไลฟ์แม่ด้วย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบติดตามตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เด้อยายก็ดูชอบเหมือนกันน่ารัก
มีจ้าโอ้มีด้วยเนาะ จะถึงปีแล้วนะ
ใช่จะครบปีแล้วนะไม่แต่ว่าครบ
วันนั้นเนี่ยอีกประมาณอีกกี่เดือนเองสี่เดือน
ใช่ เออไม่ใช่วันเดือนนั้นเดือนมีนานะตัวเอง
เออสี่เดือน
ใช่แต่ว่า แต่ว่าที่เราเจอตัว ไม่ใช่ที่เราเจอกัน ที่เราเจอกันคือวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤศจิกาครบหนึ่งปีที่เราเจอกันที่โลกเวียงเรามาเจอกัน วันนั้นคนดูน้องๆเยอะมากยิ้มตามน้องๆเลยน่ารักใช่ ติดตามตั้งแต่วันที่ไปลาวแล้วสองสตอรี่ใช่
น่ารักไงก็น่ารักเหมือนเดิม วันอีกวันต่อมาแต่เขาบอกว่ามาเลย
อืม
เขาบอกแล้วบอกว่ามาไปตอนนี้ก็ได้นะ แต่มันถึงเวลาแล้วมันจ้อๆไง
อืม
ก็เลยว่ามันจองปีบ่ได้ซื้อปีก็บ่ได้
พี่คนให้ยืมบัตรเครดิตไปไหนแล้วใครวะยืมบัตรเครดิตพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
พรุ่งนี้โลกไปด้วยค่ะเพราะว่าโลกต้องไปทำธุระ
แล้วแล้วก็ วันต่อของไปวันพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่ไหน
ยืมของพี่ฟรองก์เหรอ
พี่ฟองพี่ฟองก็ไหนล่ะ
เร็วนะอีกไม่กี่วันจะครบหนึ่งปีเร็วมากแต่ตอนนั้นที่เราเจอกันเราก็ยังไม่ได้บอกพี่ๆไงเออ เราก็ยังไม่ได้บอกพี่ๆหนูก็ยังไม่ได้บอกพี่ๆแต่แต่
ได้ไปให้เพราะว่าเขาคนในหมอว่าเอาเอาไปให้เลยยังไงก็ได้ถ่ายรูปด้วยกันแล้ว
อืม
เขากับผู้สวนและในพื้นที่ของเราตอนนั้นเนาะ มันก็ยากจับให้เลยแหละเพราะว่ายุหันนั้นเป็นพื้นที่ของเรา ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
หืม
ใครเริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อน
ใครโทรหาเขาก่อน
เขาโทรหาก่อน
นะ
แล้วชอบย่าตอนไหนเขาถามว่าชอบตอนไหน
ชอบตอนไหน คุยกันมาเรื่อยๆมันชอบเอง
ตอนนั้นตามน้ำตอนนี้ตามย่า <laughs> ยายก็ติดตามแต่คุณลาล่าลงคลิปค่ะแล้วคิดไหมว่าจะเป็นคนเดียวกันจริงๆอ่ะหนูไม่ได้พี่หนูก็ไม่รู้ว่าวันที่พี่ล่าลงคลิปอ่ะจะเป็นคนนั้นหรือจะเป็นคนนี้หรือเปล่าที่หนูเลือกนึกออกปะเพราะว่า หนูอ่ะ คือเข้าใจไหมว่า เราเพิ่งรู้จักกันแล้วพอมันเป็นข่าวปุ๊บหนูก็ตกใจมากว่าเฮ้ย แล้วแบบ ยังไงวะเนี่ยแบบคนจะเข้าใจว่ามีแฟนแล้วหรือเปล่านี่ยังไม่ได้มีแฟนนี่เพิ่งรู้จักกันเมื่อวานเออเพิ่งรู้จักกันเมื่อวานแล้วเพิ่งรู้จักกันเมื่อวานจริงๆแล้วก็แบบไม่มีคนเชื่อคิดว่าแบบธัญญามีแฟนใหม่แล้วแล้วข่าวก็ลงกันอะ
มี มีเพื่อนคนเดียวอะไรเหรอแอมจะคุยทางนี้เหรอ ได้หมดแค่อยากลองคุยทุกทาง <laughs> ได้อันไหนสะดวกล่ะอันที่เจ้าสะดวก โอเค ส่งก๋วยเตี๋ยวให้กินในซุกี้ปกติเราออกกำลังกายไหม
เศร้าเบิงเลย
เอ้ามันก็ได้โดนเนาะของวันนั้นเลยนะ
ข้าสิเป็นคู่บินมากขึ้นนกเจ้า
ผู้หญิงเขาคุยเขาจีบผู้ชายเขาส่งซกมวยมาให้ดูเลย แบบนี้เหรอ ก็แปลกพี่ก็แปลกไปเอ้า อันนักร้องคนไทยเขาเป็นซีบ่วะ พี่คือส่งมาหยังพี่ก็ส่งมาหยัง คิดว่าส่งมาหยังอันนี้ส่งมาให้หยัง คิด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 ที่ตีมวยกันบ่มาแม่
มะขามกับไพรต่างกันยังไงพี่จ๋าถ้าพี่กดเอ่อหนูแนะนำให้พี่กดกดไพรนะเพราะว่าหนูแถมมะขามให้ไปอยู่แล้วนะ ก็คือมะขามเนี่ยจะฟองน้อยกว่าไพรเฉยๆ
มองหาเขานะครับ มองหาคนชุดสีชมพู ว่าคนชุดสีชมพูเนี่ยไปไหนคนที่ร้องเพลงเพราะๆอยากเห็นหน้าอยากรู้ว่าคนลาวบอหรือคนไทย บังเอิญเพิ่นก็ว่าก็เขานี่แหละชุดสีชมพู มันเป็นคน เดียวกันที่ ที่เรา คิดว่าร้องเพลงเพราะ เออ อันก็งงว่าธัญญาอาสยามอันร้องเพลงเพราะปานนี้ติ นั่นน่ะ คือเด้อเด้อโดยเข้าใจเด้อพี่สลิน ทำกดทำแม่สิบหกตะกร้านะ มันคนว่าสิกดบักหลายๆบ่เห็นกดเนี่ย กดใส่ตะกร้าแล้วยืนยันออเดอร์ด้วยนะ ย่าตื่นน่าจะบ่ายสองนู่นเพราะเขาออก ออกจากบ้านบ่ายสอง ต่อต่อต่อ เนี่ยตั้งแต่ ตอนก็ ตอนนั้นก็ เพิ่งโสดเหมือนกัน เหมือนกันกับเขานี่แหละ เหมือน เหมือนเรียงเรียงเทียบเทียบเรียงเรียงกันมาเลย เราอาจจะ โสด ไม่นานกว่าเขา ไม่นานกว่าเขา เขาจะโสดนานกว่าเรา แล้วก็ไม่ได้มาเห็นกัน แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะ มีแฟนเร็ว นะครับแต่มันก็ เผลอใจไปแล้วมันก็เลยได้มีแฟนเร็ว นะครับ เพราะปกติว่า ตอนไม่มีแฟนตอนนั้นก็ว่าจะ โสดไปก่อน อยู่ดีๆก็มาได้คนคุยเฉยเลย ตอนนั้นก็ถามว่ามีคนคุยบ้างอะ บ่ค่อยมี ใช้คำว่าบ่ค่อย บ่ค่อยดีกว่า ในตอน มาคุยกับย่าเนี่ย ก็ บ่ค่อยคุย นำไผ จนมาหว่างเดือนสิบสอง จึงสิได้คุยนำผู้เดียว นี่ เดือนสิบสองเดือนมกรา เพราะว่าเริ่มมาหากันละเริ่มมาหากันละก็เลยต้องได้คุยคนเดียวละ ตอนนี้ดำมากใส่แล้วจะขาวไหมคะ ถามว่าจะขาวไหม มันใสขึ้นขาวขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแต่มันจะไม่ขาวโอเวอร์นะครับ อันคนที่แบบใช้แล้วขาวโอเวอร์เนี่ยมันอันตรายนะมันไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ มันเป็นการใช้ยาอะไร เราก็คุยแบบอะไรวะ แบบคุยไปแบบเฉยๆคุยเล่นๆอย่างนี้แบบคุยแบบเหมือนเราแค่คุยเป็นเพื่อนกันรู้จักกัน ในนาม ในนามแบบคนผู้ใหญ่ให้รู้จักกันอย่างนี้เฉยๆไม่ได้คิดว่าจะคุยนาน แต่คนก็ถามเยอะนะ ว่าเขาโอเคไหมเป็นยังไงโอเคไหมคุยไหมบางคนก็สุกใส่รถว่าคุยรถคุยรถนะคุยรถนะ คุยเลยคุยเลย ลมเลยคุยเลยไม่เป็นไรหรอก เราก็แบบเขาก็บอกว่าเออจะลองเบิ่งเด้อ จะลองเบิ่ง ลองเฉยๆน่ารักอยากให้แต่งงานเร็วพี่พี่คนเป็นบอกคนบอกเราพี่กดสั่งเดี๋ยวนี้ พี่กดสั่งเดี๋ยวนี้ พี่ต้องกด เพราะว่าพี่เป็นคนบอกเรา อีกสี่ตะกร้าสุดท้าย เร็วๆกดแล้วมีบอกว่าจะกดอีก มีใครยังไม่ทัน สครับ รีบกด ในอาโรบอกว่าโสดมาสี่ห้าเดือนแล้วทำไมเดอร์เจ็ดแปดเก้าสิบเอาก็สี่เอาก็สี่เดือนนะ โสดประมาณสี่เดือน แต่ว่า เตยอาโลกับยาเพิ่งโสดสองเดือนนะ อาโลบอกโสดทีหลังยาตอน ยาเจออาโลเพิ่งโสดสองเดือนนะ แล้วอาโลบอกสี่เดือน อ๋อ ผม มันมันมันย้อนแย้งมันหลายเรื่องอันนี้บอกว่าดีกว่า มันจะเกิดการ เถียงกันขึ้นมาเนี่ย ก็เลยว่า อาจจะไล่เลี่ยกันมาดีกว่า อา อาโลโสด อันยาโสดอาโลกับโสดตอนนี้จิ ยาอาจจะ โสดซ่าก่อนก็เป็นได้หรือว่าโลโสดซ่าก่อนก็เป็นได้ จึงบ่อยากไล่เลี่ย ไพ่หมด ไพ่หมดบอก เดี๋ยวใจเย็นๆนะใครที่ยังกดไพ่ไม่ได้คอมเมนต์ว่ายังไม่ได้ข้างนี้ไหมเห็นข้างนี้ไหม เห็นไหม เนี่ยข้างนี้เนี่ยข้างนี้นะ